สวัสดีค่ะ พบกับเรานักข่าวฝึกหัดจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์ วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ชั้นปีที่ 2 อยู่กับดิฉันหนึ่งฤทัยบุญสืบมา ในรายการ MS News ค่ะ วันนี้วันที่ 2 ของการแข่งขันกีฬาวังแดงครั้งที่ 25 ประจำปี 2557 พบกับเหล่าทัพนักกีฬาของคณะทั้ง 5 คณะของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เมื่อวานนี้คณะวิทยาการจัดการก็ได้ทำการแข่งขันไปแล้วหลายรายการสำหรับวันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชาย ของคณะวิทยาการจัดการและคณะเทคโนโลยี ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น ทีมไหนจะแพ้ทีมไหนชนะ เราจะไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ มีการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกนะคะก็ไปหาลูกทีมค่ะ ก็น้องๆจากสาขาต่างๆในคณะวิทยาการจัดการ ก็มารวมตัวกันนะคะ แล้วก็ฝึกซ้อมได้อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ก็เล่นที่หอชายนะคะ ก็มีพวกพี่ๆที่พักอาศัยอยู่ในหอชายค่ะ เขาก็มาเล่นด้วยนะคะ ก็ ความพร้อมตอนนี้ก็ 50-50 ค่ะ ก็วันนี้ก็ชนะ คณะเทคโนนะคะ ก็ happy ค่ะ พรุ่งนี้แข่งกับวิทยาศาสตร์ เต็มร้อยค่ะ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายระหว่างทีมคณะวิทยาการจัดการและคณะเทคโนโลยี ผลการแข่งขันวจเอาชนะไปได้ 2 เซตรวดด้วยสกอร์ 25-20 25-17 นะคะ ด้วยการแข่งขันที่เหนือชั้นและเป็นทีมเวิร์กกว่า จึงทำให้เอาชนะไปได้อย่างง่ายดาย ในวันพรุ่งนี้ทีมทัพนักกีฬาคณะวิทยาการจัดการ จะสามารถคว้าเหรียญทองมาฝากชาวคณะได้หรือเปล่า ติดตามชมต่อไปนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของดิฉัน ต้องขอลาไปก่อน วันนี้พาถ่ายภาพหนึ่งฤทัยรายงาน